จะเป็นยังไงนะถ้าเกิดว่าผมได้เอาเซตซาดิโนที่ผมจัดมาแล้วเนี่ยเอาไปลงในห้องเจ้าอาร์มนะครับเป็นเซต skill ที่บางมากนะครับผมแต่ว่ามีความพริ้วสูงนะครับผมแล้วก็ต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเซต skill นี้แล้วก็เซต skill เนี่ยผมไปเล่นมานะก็ชนะมา10กว่าเกมก็คือชนะทุกเกมเลยนะครับผมแทบจะไม่แพ้เลยนะแล้วทีนี้ผมก็จะเอา4เกมนะครับผมที่ผมเลือกมานะครับเอามาให้ดูกันนะว่ามันเป็นแต่ละเกมเนี่ยมันเล่นกันยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็จะมีเกมเกมหนึ่งนะครับที่มีคนเอา skill แก้มานะครับแก้แบบแก้ทางผมจัดเลยนะครับผมจานิโน่แทบจะเล่นลำบากไปเลยนะถ้าเกิดว่าเจอ skill นี้เข้าไปนะครับผมมันมีแน่นอนนะแล้วผมก็สามารถชนะเข้ามาได้ด้วยนะผมจะมาดูว่าวิธีการโดนแก้เงี้ยเราจะต้องรับมือยังไงนะครับผมถ้าเราใช้ skill เนี่ยแล้วเราโดนแก้ทาง skill มาอย่างเงี้ยนะครับเราจะต้องรับมือยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูในวันนี้กันนะครับใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกมนะผมขอแนะนำร้าน ThepHub เลยนะผมเติมถูกเติมไวอยู่แล้วนะสำหรับวิธีการเติมนะให้เราเลื่อนลงมาแล้วก็หาหมวดหมู่เกม Free Fire นะครับผมถ้ามึงไปเติม RoV ก็ไม่เข้า Free Fire นะครับก็เลือก Free Fire ไปเลยนะครับผมพอมาหน้านี้นะครับเราก็ต้องใส่ UID ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็กดเช็ค UID ดีๆนะครับผมถ้า UID ผิดเนี่ยทางร้านเขาจะไม่รับผิดชอบนะครับผมอันนี้ก็จะเติมให้ดูเลยนะ โอเคนี่ก็เอาหน้าจอเพิ่มขึ้นมาให้ดูเลยนะว่ามันจะเข้าเร็วขนาดไหนนะครับผมก็คือพับ2หน้าจอนะอันนี้ก็เขาก็เตือนนะครับว่าถ้า UID ผิดเนี่ยเขาจะไม่รับผิดชอบนะผมรอแป๊บนึงนะครับอันนี้ผมเปิดหน้าจอมาอุ้ยแป๊บเดียวครับเพชรเข้าเลยครับไวมากเนี่ยแป๊บเดียวจริงๆอ่ะไม่ถึงวิด้วยซ้ำนะผมและทางร้านก็มีระบบใหม่เข้ามานะผมก็คือระบบส่งของขวัญนะส่งได้เยอะมากเลยนะผมส่งเยอะจริงๆนะครับถ้าเราต้องการอะไรนะครับเราก็จิ้มมาเลยนะครับผมส่วนผมก็จะเอาเป็นบัตรสร้างห้องนะครับตอนนี้เราจิ้มมาแล้วนะผมเราก็เลือกจำนวนที่เราต้องการจะสั่งซื้อนะครับส่วนตัวผมก็จะเอามา10ใบนะครับผมแล้วก็ให้ทางร้านเขาคำนวณราคามานะครับก็เป็น90เครดิตนะโอเคแล้วก็กดยืนยันเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผมก็จะมีคิวรออย่างนี้นะครับผมเราก็ต้องเข้าไปในเกมเพื่อยืนรอรับบัตรสร้างห้องได้เลยนะครับพอเราเหลือคิวเดียวนะครับเขาก็จะให้เราใส่ UID แล้วก็เลขห้องนะครับผมเป็น UID ก็ UID ของเรานะครับพอเรารอไปสักแป๊บนึงเนี่ยก็จะมีแอดมินเข้ามาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็รอรับบัตรสร้างห้องได้เลย เดี๋ยวมาดูการเล่นในเกมแรกของผมกันนะครับผมหลังจากจบเกมหรือว่าจบแมตช์แล้วเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะวิเคราะห์แบบสั้นๆให้มันเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะ ไอช็อตตะกี้นี้นะครับผมได้มา1เม็ดแล้วเห็นไหมและอะไรรู้ป่ะผมแม่งไม่เสียเลือดด้วย ช็อตนี้ผมตั้งใจ warp กลับมานะผมถ้าเกิดว่าเขาตั้งใจจะยิงคุณผมจริงๆเนี่ยถ้าเขายิงอยู่นะครับในจังหวะที่ผม warp กลับมาเนี่ยเป้ามันจะไม่ได้ล็อกผมในจังหวะหนึ่งนะผมและจังหวะนั้นจะเป็นจังหวะที่ผมต้องสวนครับ จังหวะพาสยองจัด ในเกมนี้เนี่ยผมก็วิ่งเล่นอยู่สักพักหนึ่งครับผมเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่รู้นะว่าเขาอยู่ไหนนะตรงนี้ก็คือพยายามหาเรื่อยๆนะครับก็เราก็วิ่งวิ่งหาไปเรื่อยๆนะ พอเราหาเจอเนี่ยเราก็จะเล่นเลยนะ จังหวะนี้คนดูอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมถึงวิ่งถอยกลับมาทำไมไม่เล่นต่อ เพราะว่าเลือดผมลดนะครับผมใช่ครับเลือดผมลดครับถึงจะน้อยนะครับแต่ fight ต่อไปยังไงก็สู้ยากครับเพราะว่าตัวเราบางมากนะผมการที่เราเลือดน้อยกว่าเขาอยู่แล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่การที่เราเลือดน้อยกว่าเขาเนี่ยแล้วยิ่งเราบางอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะสู้เขาไม่ได้เลยนะครับแบบถ้าจะวัดกันจริงๆคือวัดไม่ได้แน่ๆนะครับผม ตรงนี้เราก็พยายามจะยิงกดเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้ยเชี่ยวาบอกนอกวง มันก็ยังดีนะครับที่ผมยังรอดแต่ต่อจากนี้ผมจะเอายังไงต่อ แล้วก็ยืนพันยางโง่ๆแบบนี้จริงๆนะ ไอ้เหี้ยงงงกูก็งงไอ้สัส ผมก็ใช้โคตรอภิมหาเทคนิคก็ดูเอาเองแล้วกัน และเกมต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเกมที่ศัตรูเขาเอา skill ตัวละครมาแก้ผมนะครับแก้ทางยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับผม skill ฝั่งตรงข้ามก็จะมีโคด้า EP โมโคแล้วก็ตัดเลือดนะครับผม skill ที่ติด mark เนี่ยจะแก้ทางซาเดโนได้ดีนะครับพอผมรู้ว่าเขาเอา skill มาแบบนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนสไตล์การเล่นตัวเองนะครับผมมันจะแตกต่างจากเกมที่แล้วอย่างมากเลยนะแต่ทุกคนมันจะแตกต่างยังไงเดี๋ยวทุกคนไปดูกันเองแล้วกัน ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยตัวผมเองเนี่ยพยายามที่จะไม่ติด mark จากฝั่งตรงข้ามให้ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าติด mark เนี่ยเราจะเล่นยากมากขึ้นนะครับผม จังหวะที่ผมติด mark ครั้งแรกเนี่ยผมเลือกที่จะไม่เล่นนะผมเลือกที่จะพันยาตรงนั้นเลยนะครับผมรอจังหวะที่ mark ใกล้หมดเนี่ยผมก็เริ่มเข้าไปเล่นนะครับแล้วผมก็ค่อย warp ซาดิโนไปนะเพื่อให้เขาไม่รู้นะครับว่าผม warp ไปตรงไหน จังหวะแบบนี้คือจังหวะที่ผมพยายามที่จะยิงฟรีเขานะครับผม ยิงฟรีในที่นี้คือจะไม่ให้เขาสวนหรือว่ายิงเราโดนนะครับผมเพื่อจะไม่ติด mark นะแต่ตอนนี้คือผมพลาดนะ ในเมื่อที่เราติด mark แล้วเนี่ยตัวเราค่อนข้างจะบางนะผมถ้าเขาสามารถดักทางเราได้เนี่ยแล้วเราโดนเปิดก่อนเนี่ยเราจะเสียเปรียบมากเลยนะผมเลยต้องดึงระยะออกมาเพื่อให้เขาเข้าถึงตัวเรายากนะครับ จังหวะตะกี้เนี่ยผมรู้ว่าตัวเองติด mark นะผมเลยว่าจะวิ่งหลอกศัตรูนะผมให้ศัตรูเขาเห็น mark ว่าผมวิ่งแบบเหมือนจะไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วผมค่อยม้วนกลับมายิงเขาอีกทีหนึ่งนะในจังหวะที่เขาไม่ได้ตั้งตัว นะ มาดูเกมต่อมากันนะผมเกมนี้ผมค่อนข้างจะดันดุหรือว่าค่อนข้างจะกดดันดุมากๆเลยนะครับผม ช็อตตะกี้คือมุมแคบ2มุมนี่คือผมยิงโดนทุกดอกเลยนะ น่าจะจุกน่าดูนะครับเนี่ย เจอซาติโน่แบบนี้เป็นผมผมก็หัวหมุนครับ warp ไป warp มาหน้าปวดหัวจริงๆ โอ้โอ นมนะนมนะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าคนดูสังเกตหรือเปล่านะผมทุกครั้งที่ผมปาดนะครับถ้าเกิดว่าผมไม่เห็นตัวศัตรูเนี่ย ผมมักจะมี damage ย่อยเสมอก็คือ damage สะเก็ดนั่นเองผมมักจะยิงพื้นให้มันใกล้กับตัวเขามากที่สุดนะผมมักจะปาดยังไงก็ต้องมี damage สักนิดหน่อยนะผมนั่นคือความคิดของผมนะนั่นคือสไตล์การเล่นของผมนะคือปาดตอนไหนผมก็ต้องมี damage ตอนนั้นนะผมมักจะทำ damage เรื่อยๆนะครับแม้ว่าจะน้อยก็ตาม พอผมเห็นฉากนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าซาติโน่เนี่ยเป็นตัวละครที่โกงมากๆเลยนะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันโกงมากๆ เอาละครับก็จบไปแล้วครับสำหรับซีรีส์ซานติโนของ RACEY นะครับที่ไปเล่นในห้องเจ้าอามาคนดูก็อาจจะเข้าใจแล้วนะว่าทำไมผมถึงเอาพวกเซต skill เคลลี่เคโรลีนมาช่วยเสริมในการวิ่งเร็วนะช่วยทำการหาจังหวะนู่นจังหวะนี่คนดูก็อาจจะเห็นในช็อตล่าสุดนั้นไปแล้วนะผมเพราะว่าดูสิครับผมหาพื้นที่เร็วขนาดไหนอ่ะ <laughs> มันหามันวิ่งมันเร็วมากเลยนะผมมันวิ่งนู่นวิ่งนี่มันหาได้เร็วมากนะแล้วมันก็หาได้ในระยะยาวนะผมมันก็คือหาได้เรื่อยๆนั่นแหละครับผมในการหาพื้นที่โซนพื้นที่นะครับแล้วก็จะเอาซานิโน่เนี่ย มาให้มันแบบมาเล่นให้มันหัวหมุนหรือว่าแบบปวดหัวหนักกว่าเดิมกับฝั่งตรงข้ามนะผมยิ่งมันเร็วอยู่แล้วยิ่งมีซานิโน่เข้าไปอีกเนี่ยยิ่งจะปวดหัวเพิ่มนะผมซานิโน่ก็เลยเป็นตัวแปรสำคัญในการเอามาเล่นนะสำหรับผมที่ผมเอามาเล่นในห้องเจ้าอาร์มในครั้งนี้นะซึ่ง skill มันถ้าเล่นเก่งจริงๆเนี่ยมันจะเป็น skill ที่ปวดหัวและก็โกงมากๆครับงั้นก็คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับผมใครที่อยากเอาไปลองเล่นก็เอาไปลองเล่นกันได้นะครับผม